เอาละครับ เกมนี้เราจะมาเจอกันระหว่าง Bangkok Storm กับสยามเลเว่นครับ ถ้าเลเว่นชนะเกมนี้มีโอกาสขึ้นที่หนึ่งนะครับ วันนี้จะเจอกับ Bangkok Storm
พอลกับฮารุซาโตะครับเป็นฮารุถึงบอลก่อนครับและเป็นบอลของเจมส์เลยสองแต้มแรกเร็วและเป็น and one ไปเลยครับโอ้โห
โอ้เปิดมาก็
เรเวนส์
and one เลยครับเจมส์ครับสองคะแนนนับลูกโทษแถมหนึ่งลูกครับ แล้วฟาวใครไม่ฟาวฟาวเจมส์ครับโอ้โห field goal ดีอยู่แล้วครับเจมส์ครับแหมเรียบร้อยครับ สามศูนย์ ครับ เปิดด้วยความร้อนแรงครับแล้ว full court press ตามสั่งเลยครับ
บอลมาตกที่มือของโอกะครับเอาละครับโอกะ ให้ไปที่ตีโต้ครับ โอกะอีกทีหนึ่ง โอกะลองส่องไกลสามเลยเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเลยครับ สามแต้มครับสามเท่าครับ
โอกะครับ โอ้โหนี่ลูกศิษย์คนนี้ครับโอกะครับ
วันนี้เอาจริงครับ
โอ้โห
เคเดนเจอกับตีโต เคเดนยกเข้ามาแล้วหารุเช็ดปั้นง่ายๆไปเลยครับห้าต่อสามครับ โอกะฝากมาให้ตีโต้ตีโต้ได้สกรีนอยู่แล้วว่าคืนมาโอกาแล้วโดน steal ไปครับ แล้วตรงนี้เคล่าให้มาที่เจมระยะกลางไม่ได้ครับโอกา rebound บอลได้เปิดมาตรงนี้แหมไม่ได้เลยครับแล้วกลายเป็นเคเดนยิงเรียบร้อยครับ เจ็ดต่อสามครับ แล้วตีโต้เจอฮารุครับแล้วแก้ตรงนี้โดน steal อีกแล้วครับและเคเดนขึ้นวางเรียบร้อยครับ
โอ้โห
เปิดเกมมาก็โดนนำไปก่อนเก้าต่อสามครับ
น่าจะเป็นตีโต ไม่เจอช่องโอกาหลอกส่งให้พอแต่โดนเคเดนตัดไม่ได้แล้วเคเดน fast break ขึ้นมาเลยเจมโล่งๆครับมีโอกาวิ่งไปเจมเล่นซ้ายเรียบร้อยครับสิบเอ็ดต่อสามคะแนนครับเปิดเกมได้สวยจริงๆครับสยามเรเวนส์
บอลอยู่ที่ตีโต้ครับตีโต้ได้สกรีนมาแล้วฝ่ามาให้โอกา โอกาลากบอลมาเอาตัวรอดได้ดีครับฝากมาที่เทียร่า เทียร่าเล่นกับตีโต้ตีโต้ fake หลอกข้ามเข้ากลาง หนึ่ง สอง แล้วปั่นขวาเรียบร้อยครับ ตีตื้นมาเป็น สิบเอ็ดต่อห้าครับ ตีโต้เจอกับเคเดนครับ เคเดนให้มาที่เจม บอลออกมาที่เจมระยะไกลครับก็ยังไม่มาครับแล้วเกม rebound เข้าเลเว่นอีกแล้วครับ
โอ้โหดูเกม rebound ครับ โอ้แล้วขึ้น floater ยังไม่ได้แล้วสุดท้ายโอ้ตีโต้เป็นบอลของสตอมสักทีครับส่งมาให้กับโอกะครับโอกะ cross หนีเจมส์อยู่ยังไม่พ้นแต่ออกไปให้เทียร่าครับ เทียร่าเอาบอลเหมือนจะหลุดมือแต่ว่ายังได้อยู่ครับเทียร่าให้โอกะลองส่องสามคะแนน bang bang
โอ้โห
ง
วันนี้แม่นจริงครับโอก้าครับยิงสามลงไปสองครับ
โอ้โหมือขึ้นครับ
สิบเอ็ดต่อแปดครับ
โอ้โหกลับเข้าสู่เกมเลยครับ Bangkok Storm ครับ ไล่มาแล้วครับ
ทางลัดอย่างเดียวครับทางตรงไม่ได้ครับแล้วเคเดนได้ฟาวลงครับ
โอ้โห
ได้สามแต้มเคเดนเอากลับครับ
ฉวยโอกาสได้ดีครับเรเวนส์ครับ
ลูกโทษแถมของเคเดนครับ ไม่ลงครับแล้ว rebound เข้ามือฮารุครับ ฮารุฝากมาให้เคล่าเคล่าเคาะมา floater ระยะกลางเรียบร้อยครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ทั้งเคล่าเคเดนนี้เด่นจริงๆครับ
โอ้โหคลีนมากครับลูกนี้ของเคล่าครับ
แล้วดูครับแจกมาตรงนี้พอเซฟได้ดีแล้วให้เทียร่าเทียร่าลุยมา side step แล้วสองคะแนนครับเทียร่าสุดยอดครับ
โอ้โหสวยครับ สวยครับเทียร่า
แล้วบิ๊กบอสเจอจินครับ
แล้วบิ๊กบอยไป ต้องไปจับตายพี่จินแล้วครับโหจินนี่เด่นมากๆเลยครับตัวเต็ง เอ็ม วี พี แน่นอนครับซีซั่นนี้ครับ
ทาโร่ให้มาแล้วเข้าปั้นบอกว่าอย่าลืมผมครับ
โอ้โหเปิดด้วยสาม โอ้โห
ไม่พูดชื่อผมได้ไงครับเปิดมาใส่สามก่อนเลยครับ
โอ้โหเปิดสามเลยครับ
ยัดในมาให้พี่โมกพี่โมกสามแต้มไหวเลยครับไม่ได้แล้วบอลอยู่ที่อเล็กอเล็กฝากมาที่ฮันเตอร์ฮันเตอร์ให้จิน จินนิ่งจริงๆครับให้ corner ที่ทาโร่ไม่ได้ครับแล้วตรงนี้ยัง rebound ได้ครับจินแล้วฝากมาให้ฮันเตอร์สองคะแนนครับโอ้โห
ฮันเตอร์ครับ โอ้โหสองคะแนนของฮันเตอร์ครับวันนี้ครับ เปิดแต้มของตัวเองได้สวยเลยครับฮันเตอร์ครับ
ใช้โอกาสไม่เปลืองครับฮันเตอร์ครับเกมนี้แล้วตรงนี้พี่โมกลุยมาพี่โมกข้ามแดนมาโดนลุมสองแล้วทาโร่ฉกไปแล้วให้จินจินข้ามขึ้นหวางเรียบร้อยครับ
โอ้ กอบัวโยกที่แล้วกอบัวเข้ามาได้สวยแต่มันเลยไปครับสุดท้ายเป็นฮันเตอร์เก็บ rebound ได้ครับฮันเตอร์ออกไปให้กับอเล็กซ์อเล็กซ์พาขึ้นมาแล้วอเล็กซ์ใต้แป้นเจอทาโร่ทาโร่ยังไม่เอาวนออกก่อนดีกว่าครับทาโร่และโอ้โหมองเห็นอเล็กซ์ครับเฉียบขาดมากครับทาโร่แล้วอเล็กซ์ไม่ลงอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยครับจินโอ้โห
อเล็กบอกว่าผมไม่ได้ยิงครับผมจ่ายครับ
โอ้โหเก็บ rebound ชิวๆเลยครับจิน
นี่ จ่ายเลยครับ โอ้
จ่ายหลอกครับ
ตอนนี้โดนแม่เกมของ เกม rebound ของเลเว่นมันดุจริงนะครับแล้วดูเติมเต็มเข้ามาหยอดตรงนี้ก็ไม่ได้ครับและ rebound ได้อีกแล้วครับจินแล้วจิน transition ยกเร็วมาทาโร่วางไปแล้วครับ ไปยาวเลยครับยี่สิบหกต่อสิบครับ
ง่ายๆครับทาโร่ครับ โอ้โหสตรอมต้องเบรกให้ได้ครับ โอ้แล้วเรเว่นครับดุมากครับดูครับขึ้นมาเอาแล้วแต่บิ๊กบอสติดเครื่องขึ้นมาให้ไปที่เติมเต็มระยะกลางเรียบร้อยครับ
สวยงามครับเติมเต็มครับได้ว่างก็ได้สกอร์ครับ
สองคะแนนแรกของชุดนี้มาแล้วครับโดยเติมเต็มครับสิบสองต่อยี่สิบหกเอาแต่ว่ามันไม่รู้กันครับฮันเตอร์กับทาโร่ครับ ข้างนอกมีเข้าปั้นตั้งจะสามอีกหรือเปล่าสวิงออกมาอ้าวโดนตัดโดยพี่โมครับเอาแล้วครับพี่โมควบมาคนเดียวเลยเดียวเดียวข้างหลังมีจินพี่โมขึ้นสองคะแนนไม่ได้ครับสุดท้าย
โอ้จินมาจากไหนก่อนครับถ้าผมเป็นพี่โม่ครับ
โอ้จินควบมาโอ้โหแล้วเขาปั้นกลายเป็นเลนซ้ายโล่งเลยสองคะแนนครับโอ้โห
ตอนแรกผมนึกว่าพี่โมกนี่หลุดแล้วนะ
โอ้แล้ว
อยู่ดีๆมีจินตามมาเฉยครับ
จินไวมากๆครับอาบิ๊กบอสครับ ออกมาให้โมกลองส่องวัดสามคะแนนยังไม่มาและสุดท้ายเป็นบอลของอาเล็กซ์ครับ อาเล็กซ์ชะลอไว้ก่อนครับมาฝากไว้กับเขาปั้นให้ไปที่จินจินดวลกับบิ๊กบอสจินพา reverse โอ้โหง่ายๆเลยจิน
โอ้โห เอาละครับดูกันดีๆนะครับนี่คือ quarter หนึ่งนะ สามสิบแต้มไปแล้ว
โอ้โห
สามสิบแต้มไปแล้วแล้วเวลายังไม่หมดครับเปอร์เซ็นต์ชัวร์มากๆครับเลเว่น แล้วตรงนี้ต้องรีบดันขึ้นมาครับเหลือสองวินาทีขึ้นมาได้ทันบิ๊กบอสฝากมาตรงนี้เติมเต็มล็อก baseline มาแล้วได้ฟาวล์
เป็นฟรีโธรสองลูกจากเติมเต็มครับ
ลูกแรกของเติมเต็มครับยอดเยี่ยมครับ
ลูกแรกสวยครับ
รอดูลูกที่สองครับ เก็บไม่ลงครับแล้ว rebound ได้ครับเติมเต็มแล้วให้โมกทางลัดเลยครับ ยังไม่ได้ครับแล้วอยู่ที่จินจินขึ้นเร็วมาแล้วแล้วทาโร่ทยานขึ้นวางสองคะแนนครับ
โอ้เรียบร้อยครับสามสิบสองต่อสิบสามเข้าไปแล้วครับ
เปิดดุจริงๆครับเกมนี้ครับ
โอ้โห เพื่อนครับ
เติมเต็มฝากมาโดนตัดบอลเลยครับทาโร่อ่านอยู่แล้วครับแล้วขึ้นวางครับนุ่มๆครับ
โอ้โห ไม่พลาดแล้วครับ
สามสิบสี่ต่อสิบสามครับ
โอ้โหแล้วยังไม่หมด quarter หนึ่งครับสามสิบสี่ไปแล้วครับ
โอ้โหนี่เขากำลังจะตั้งใจทำอะไรอยู่หรือเปล่าครับ แล้ว rebound ตรงนี้เป็นบิ๊กบอสให้มาที่โมกโมกฝ่ามาฝ่ามาจินแย่งได้จินแย่งจ่ายกลับหลังเลยไฮไลท์ครับลูกนี้ครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับ
ไฮไลท์ไปเลยครับติด quarter ครับ บอลอยู่ที่ปรินครับปรินลุยเข้ามาแหม่โดน
โอ้
steal โดยคินครับคินให้ฮารุครับฮารุสะบัดมาให้เทปปันเทปปัน stop ยิงลูกนี้ไม่ได้ครับแล้วบอลหลุดมาถึงเจมเจมให้ฮารุสองคะแนนเรียบร้อยครับ
โอ้โห
บอลอยู่ที่เคล่าครับ เคล่าให้มาที่เจมส์ side step สองคะแนนเรียบร้อยครับ
โอ้โหสวยมากครับ
แม่นอย่างกับจับวางครับเจมส์ครับ
เจมส์ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับลูกเมื่อสักครู่ครับถ้า โพสต์ดีมากครับ
บอลอยู่ที่ คินครับ คินลากบอลขึ้นมา คิน แหม่ ให้มาที่ฮารุครับฮารุฝากกลับมาคินระยะกลางเรียบร้อยครับ
โอ้โหสวยครับกลาง
สี่สิบสองคะแนนไปแล้วครับเลเว่นครับ
ทำอะไรก็ดีไปหมดครับโอ้โหเรเว่นแล้วเพรส
แล้วตีโต้ให้มาตรงนี้ turnover ครับเคล่าลุยใน หนึ่งสอง แล้วเช็ดแป้นไม่ได้เคล่ายังได้บอลอยู่แล้วยิงระยะกลางไม่ได้ rebound ตรงนี้เป็นของตีโต้ตีโต้ให้โอก้าโอก้าลุยมาแล้ว หนึ่งสอง ยูโรแล้วได้ฟาวล์
เลือกฟาวได้ดีครับโอก้าครับเหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีครึ่งครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงห้านาที
ลูกที่สองโอก้าครับ
สวยครับ
เนียนๆครับลงไปครับโอก้า
มาออกมาด้านนอกให้กับเจมไม่ลงครับและสแลมดังเก็บได้ให้ไปที่โอกาโอกามีคินไปตามติดเลยครับโอกาพาไถเส้นมาโอกาโอ้โหมันเยอะจริงๆครับโอกาแกะมาก่อนพรินให้ที่ตีโต้ตีโต้ จะลุยเข้าไปเองตีโต้วางขวาสวยครับตีโต้ครับ
ข้ามมาวางได้สวยมากครับตีโต้ครับฝ่ามาสองครับ
สองคะแนนของแมคคอสตรอมครับ
ตีโต้ยัดในมาที่ตอดไม่ลงแล้วปีนซ้ำไม่ได้ แม่ แล้วตรงนี้โอ้โห
เอา
บอลอยู่ที่เจมส์ครับเจมส์เจอตีโต้แล้วได้ฟาวล์ และลูกโทษเก็บลงไปครับพี่เจมส์นี่แม่นอยู่แล้วครับ
สยามเรเวนส์เหมือนเดิมครับ
ลูกที่สองไม่ลงครับแล้วยังเก็บบอลได้ครับแล้วยัดมาโดนบล็อกครับ slam dunk slam dunk hand off มาให้โอก้าโอก้าลุยมาแล้วแล้วยกให้ตีโต้ตีโต้ fake ตรงนี้แล้วยิงเช็ดแป้นได้ครับ
สวยครับ สวยครับตีโต้ครับสิบแปดต่อสี่สิบสามคะแนนครับ แต่วันนี้ครับเกมสุดเดือดของ ยู สิบสาม ยู สิบสี่ ครับทาง Bangkok Storm นี่เอาชนะ Ravens ไปได้นะครับ นี่คิวของเขานี่เจอกันทั้งสอง ยู เลยครับในวันนี้ครับ Storm กับ Ravens เอาแล้วสุดท้ายคิน หาพื้นที่อยู่ออกมาให้เจมส์ fake หายเลยครับ floater ขวาลูกนี้สวยครับเจมส์
เจมนี้เป็นคนยิงระยะกลางดีจริงๆครับ
ดีมากครับ โอ้โหสี่สิบห้าต่อสิบแปดคะแนนครับ
บอลอยู่ที่เคเดนครับเคเดนขึ้นเกมมาตรงนี้หยอดในให้จินจินโดนลุมสองเบิ้ลกับเคเดนโอ้โหเพนี้สวยจริงครับ เพนี้สวยมากครับ แล้วจินมาแล้วครับจินลากขึ้นมา ดึงจังหวะหนึ่งทีหนึ่งสองเรียบร้อยครับ เอาครับตอนนี้ครึ่งแรกครับทะลุไปสี่สิบเก้าแต้มแล้วนะครับคิดเลขแบบง่ายๆร้อยคะแนนไม่ไกลครับแล้วเทียร่าข้ามมา floater สวยๆครับ
อ่า
วันนี้มีสองลูกแล้วครับเทล่า
สอง สองคะแนนของ Bangkok Storm ครับไล่มาที่ยี่สิบต่อสี่สิบเก้าคะแนนครับ
ดูครับวันนี้ใส่ฟอกวันครับแล้วตรงนี้จินกับเคเดนครับโอ้โห
โอ้โหจิน โอ้โห give and go ลูกนี้ครับ
สองลูกติดครับแบบเดิมได้แต้มแบบเดิมครับ
โอ้โห
give and go กันสวยมากครับ
โอ้โหลูกซ้อมของทางสยามเรเว่นเลยครับ
โมก behind the back มาแล้วโมกจะลุยมาตรงนี้สะบัดให้บีมบีมลุย baseline แล้วหยอดสองสองแต้มสวยๆครับบีม
โอ้ สวยครับบีมครับ สวยครับยี่สิบสองต่อห้าสิบเอ็ดคะแนนครับเวลาเหลือสามนาทีเศษ
อ้าว เอาครับสตอมเริ่มได้สวนบ้างแล้วครับแล้วตรงนี้เข้าปั้นระยะกลางไม่ลงจิน rebound ถอดหมวกมาเอาตัวรอดสามคนแล้วจ่ายสวยมากครับแล้วก็เช็ดแป้นลงไปครับ no look pass จากจินครับ คะแนนสวยๆจากเติมเต็มครับตรงนี้ครับ ฮันเตอร์เปิดมาให้เขาปั้นเขาปั้นข้ามแดนขึ้นมาให้มาที่เคเดน เคเดนให้มาที่จินจินจะจ่ายลูกนี้โดนดักทางได้แล้วครับแล้วบอล fast break เร็วมาเค เทียร่าครับโอ้
โอ้สวยครับโอ้สามลูกของเข้าไปแล้วครับเทียร่าวันนี้ครับ
วันนี้เธอมีหกแต้มเต็มๆไปก่อนในครึ่งแรกครับเทียร่าครับ
แล้ว
จบครึ่งแรกครับเลเว่นนำอยู่นิดหน่อยครับ
ห้าสิบสามต่อยี่สิบหกครับ บิ๊กบอส โดน double team แต่ยาวกว่าเยอะครับบิ๊กบอสครับให้ไปที่ปรินปรินออกมาที่กอบัวกอบัว fake สวยแล้ว floater ลูกนี้สองคะแนนของกอบัวครับ สวยครับกอบัวลูกนี้ครับยี่สิบแปดต่อห้าสิบสามคะแนนครับเปิดครึ่งหลังได้ดีครับ ปรินดอมดอมมองมองอยู่ที่เส้นสามครับโอกาออกไปให้กอบัวกอบัวยังคืนมาอยู่ที่กับปรินครับโอกาโอกาฮอกแมนของผม floater ด้วยขวาลงไปสองคะแนนครับโอ้โหเปิด quarter ได้ดีครับสามสิบต่อห้าสิบสามคะแนนครับซอม แต่ลูกนี้ของเรเฟนส์กับทาโร่ก็พาขึ้นมา floater คืนเหมือนกันครับทาโร่ครับห้าสิบห้าต่อสามสิบคะแนนครับ เรเฟนส์นำอยู่ที่ ห้าสิบห้าคะแนนต่อสามสิบคะแนนครับ บอกโอ้ของทาโร่บิ๊กบอสอ่านได้ดีครับและบิ๊กบอสพาขึ้นมาฝากไว้ที่ปรินครับปรินบอลของปรินครับ ปรินสวิงออกมากอบัวกอบัวจ้องไปที่แป้นแต่ให้ไปที่บิ๊กบอสใต้แป้นแล้วสองคะแนนของบิ๊กบอสสวยครับ บอลเรเฟนสร้างโดยทาโร่ step back ยิงสาม โอ้โห bank shot ลงไปครับทาโร่ครับห้าสิบแปดต่อสามสิบห้าคะแนนครับ โอ้โห โอ้โหเจ้าทาโร่ใจใหญ่จริงๆครับสามคะแนนไกลมากครับเมื่อสักครู่ครับ ทาโร่ออกมาก่อนครับที่เจมส์เจมส์ floater ด้วยขวาสวยครับหกสิบต่อสามสิบห้าคะแนนเข้าไปแล้วครับตอนนี้ครับ เรเฟนส์ครับโอ้โหเขาดุมากเลยครับทีมนี้ครับปรินปรินเรียกชี้ให้บิ๊กบอสมาครับแต่ว่าออกไปก่อนที่โอกาปรินลองวัดไกลสามคะแนน ไม่มาครับแต่บิ๊กบอสเก็บใต้แป้นได้แล้วก็สองคะแนนของบิ๊กบอสครับเนี่ยครับ บิ๊กบอสจุดเด่นคือลูกเก็บ rebound ใต้แป้นแล้วส่วนใหญ่แต้มที่เขาทำได้คือเก็บจากการ rebound และเก็บสองคะแนนไปได้ครับโอ้โหเทปแปนยิงลูกนี้เกือบลงครับ อ้าวแล้วสุดท้ายบอลกระดอมถึงกอบัวกอบัวได้หลุดจืดดวงกับเทปแปนหนึ่งหนึ่งกอบัวเรียกฟาวได้สำเร็จครับอ่าแล้วครับ สามสิบเจ็ดต่อหกสิบคะแนนครับตอนนี้ครับ ลูกแรกสวยครับกอบัวครับ ลูกที่สองของกอบัวก็เก็บ โอ้โหเกือบลงครับแต่บิ๊กบอสดีมากยังไม่ได้ยังเป็นบิ๊กบอสอีกทีหนึ่งขึ้นสองคะแนนของบิ๊กบอสครับอาครับสี่สิบต่อหกสิบคะแนนครับ จี้ขึ้นมาแล้วครับแบงคอกสตอร์มครับ บีมส่งบอลเข้ามาเอาโหโดนเคเดน steal ไปได้อีกแล้วครับเคเดนดวลหนึ่งหนึ่งกับตีโต้เคเดนรอเพื่อนข้างในเจอออสตินออสตินขึ้นโอ้โหออสตินครับ โอ้โหไม่ง่ายเลยครับมีตัวประกบติดอยู่ตรงนั้นอย่างตีโต้ครับแต่ออสตินยิงแสกหน้าไปเลยและเรเวนส์ full court ต่อครับ พอลมีบีมมารับบอลครับบีม พาขึ้นมาพ้นแปดวินาทีได้ครับตีโต้ออกมาที่ตอสตอสเจอข้างในแล้วได้ฟาวล์ ตอสโอ้โหลูกแรกสวยครับ โอ้โหตอสตัวเล็กมากครับ แล้วลูกนี้ระยะกลางไม่ได้ครับพอแต่เทียร่าอีกแล้วครับโอ้โห วันนี้มีเกือบสิบแต้มแล้วครับเทียร่าครับน่าจะแปดต่ำๆแล้วครับ โอ้โหเล่นได้ดีมากครับเทียร่าครับผมให้เป็นผู้เล่นที่มาที่สุดในแบงคอกสตอร์มในวันนี้เลยครับ เอาล่ะเคเด้นหนึ่งสองวางสวยไม่ลงครับและบอลสุดท้ายเป็นของพอพอก่อนไว้ก่อนเอาแต่ไปเล่นใต้แป้นตัวเองแบบนี้ก็โดนลงโทษโดยเคเดนล่ะครับ หกสิบสี่ต่อสี่สิบสามคะแนนครับ ตีโต้ ขึ้นมาที่พอลพอล ออกมาเทียร่าเทียร่าสวิงออกมาตีโต้ wide open แบบนี้ลองสองสามคะแนนไกลยังไม่ลงและยังเป็นพอครับเก็บ rebound ได้พอ reverse มาลูกนี้สวยครับพอครับ สี่สิบห้าต่อหกสิบสี่คะแนนครับระยะห่างยังประมาณนี้ครับ สิบเก้าถึงยี่สิบ คะแนน เคเดนดวลกับตอสเคเดนพาหนีมาสวยครับเคเดนข้างในมีเคล่าเคล่า step back ยิงชิงแป้นลงไปครับโอ้โห connection ระหว่างเคเดนเคล่าครับ หกสิบหกต่อสี่สิบห้าคะแนนครับมาดู play นี้ของทางสยามเรเวนส์ครับหกสิบหกต่อสี่สิบห้าคะแนนครับ อ่ะจินกลับมาแล้วครับให้อเล็กซ์อเล็กซ์ โดนบิ๊กบอสแย่งไปครับบิ๊กบอส ฝากไว้ที่พี่โมกครับ โมกจะลุยขึ้นมาโอ้โมกลุยขึ้นมาได้สวยครับให้ไปวงนอกที่เติมเต็มสองคะแนนครับสวยครับ เติมเต็มส่งขึ้นมาให้บิ๊กบอสโอ้โหยังไม่ได้แล้วสุดท้ายเป็นจินเก็บ rebound ได้ครับจิน fast break ยาวขึ้นมาเข้ามือพี่โมกครับอ่าละครับพี่โมกพี่โมกคืนให้กับเติมเต็มเติมเต็มให้พี่โมก float ขวาไม่ลงแต่บิ๊กบอสเก็บแล้วเป็น and one ลงไป โอ้ต้องชะลอไว้ก่อนครับ เติมเต็มนี่เรียกโมกอยู่ตรงมุมแล้วบิ๊กบอสตบยิงโอ้โหสวยครับบิ๊กบอสครับโอ้โหว่าไปนะครับ พวกคุณว่าไปครับแบงคอกสตอมไล่มาที่ห้าสิบสองต่อหกสิบหกคะแนนครับเผลอแป๊บเดียวครับ เหลือสิบสี่คะแนนแล้วนะครับ ห้านาทีสุดท้ายนี่ผู้เล่นตัวจริงทั้งสองทีมนี่ลงมาได้ตามสะดวกครับ เอาละเรเวนส์ครับ บุกขึ้นมาเซตนี้ จิน จินเล่นกับคิน floater ด้วยขวาชิงแป้นแต่ไม่ลงสุดท้ายเป็นจินอีกแล้วครับจินหาทาโร่เจอแล้วครับทาโร่ ไปแล้วเวียงโอ้สองคะแนนลงไปครับทาโร่โหเล่นไปได้ไงครับเพลเมื่อสักครู่ โอ้กล้าเลี้ยงกล้าลุยจริงๆครับทาโร่เอาละขึ้นมาจินบอลอยู่ที่จินโอ้โหข้างใน ออกไปที่อเล็กซ์ระยะกลางไม่ลงครับโอ้โหนิดเดียวครับอเล็กซ์เทปแปนปล่อยบอลลูกนี้ยังไม่ได้สุดท้ายเป็นทาโร่ครับเก็บบอลไว้ได้ครับทาโร่หมุนมาแล้วโอ้โหสองคะแนนลงไปครับ โอ้ทาโร่ครับเฮอรี่สิบสองคู่นี้ แล้วเกมกลับมาว่ากันต่อเลยโอ้โหเปิดมาเรเฟนก็ดุดันเหมือนเดิมครับจินสองคะแนนลงไปครับโอ้โหแล้วเป็น time out เร็วของแบงคอกสตอมครับเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนชุดใหม่ลงมาเมื่อกี้ครับต้องขอ time out เลยครับโค้ชเปาครับปริน หาเพื่อนเจอบิ๊กบอสแล้วบิ๊กบอส fadeaway ขึ้นสองคะแนนลงไปครับเอาครับห้าสิบสี่ต่อเจ็ดสิบสองคะแนนครับแบงคอกสตอม ทุกทีมนี่ press หนักใส่สตอมตลอดเลยครับอ่าปริน wide open ลองสองสามยังไม่มาอีกครับ สองนาทีครึ่งครับก่อนจะหมดเวลา fast break ขึ้นมาบอลถึงทาโร่ทาโร่ให้จินสวยมากครับคินครับ ขออภัยครับเป็นเจมส์ครับ เจ็ดสิบสี่ต่อห้าสิบสี่คะแนนครับ
บอลออกไปทางด้านขวานะครับฝากเข้ามาด้านในและ
เรียบร้อย
เรียบร้อ ย
เจ็ดสิบหกต่อห้าสิบสี่คะแนนครับยี่สิบสองคะแนนแล้วครับ สยามเรเวนขึ้นนำแบงคอกสตอมครับ มาดูเกมสตอมบ้างครับปินให้ไปที่พี่โมกออกมาโอกะ step back สามคะแนนยังไม่ได้อีกครับโอ้โหเกมสามคะแนนของแบงคอกสตอมครับและเข้ามือของฮารุอีกแล้วครับฮารุโล่งๆฮารุเลนขวา ฮารุไม่ได้แต่มีเจมส์สองคะแนนยังไม่ได้ทาโร่อีกครับเรียบร้อยครับทาโร่ครับ เจ็ดสิบแปดต่อห้าสิบสี่ครับและเป็น time out ของแบงคอกสตอมเลยครับ
มีมองหาเพื่อนฝากกลับเข้าไปที่โมกแต่ลูกนี้โดน steal ฮะ และ เรียบร้อยครับ
สองคะแนนจากทาโร่ครับแปดสิบต่อห้าสิบสี่คะแนนครับ โอ้เวลาเหลือไม่ถึงนาทีแล้วครับ Bangkok Storm ยังโดน press อยู่แล้วพี่โมแกะออกมาได้ที่บีมบีม floater ขวาสวยครับห้าสิบหกต่อแปดสิบครับ และเรเฟนส์ก็ยังมาต่อเนื่องครับไม่ใช้เวลาเลยครับจินออกมาฮารุ wide open ลองวัดระยะกลางไม่ได้ บอลยังโอ้โหเข้ามามือจินอีกครับจินออกมาให้ฮารุ สวิงออกมาทาโร่สามคะแนนไกลลูกนี้
เรียบร้อยโอ้โห
bang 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 โอ้โหทาโร่ครับไกลมากครับลูกสักครู่ครับ แปดสิบสามต่อห้าสิบหกคะแนนครับ เติมเต็มหาเพื่อนเจอไหมครับเจอบิ๊กบอลแล้วขึ้นได้ฟาวครับ สวยครับลูกที่สองครับห้าสิบเจ็ดต่อแปดสิบสามและเวลามาเหลือสี่วินาทีครับมาดูว่าเคเดนทำอะไร from the logo หรือเปล่าไม่ได้ครับและจบเกมไปด้วยจังหวะนี้เลยครับสยามเรเฟนส์ครับเอาชนะทางแบงคอกสตอร์มไม่ได้ด้วยสกอร์แปดสิบสามต่อห้าสิบเจ็ดคะแนนครับโอ้โหในสยามเรเฟนส์ครับสถิติแข่งสิบเอ็ดนัดชนะสิบเอ็ดยังไม่แพ้ใครครับในขณะที่แบงคอกสตอร์มครับยังต้องหาชนะนัดแรกของตัวเองต่อไปครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของ วาย บี แอล เกมซีซั่นสองเกมที่สิบเอ็ดนี้ครับ เดี๋ยวเรายังมีพรุ่งนี้มาให้พบกันอีกวันหนึ่งครับ
With the fake step back, creating space, hit a three up in your face. Y B L U A, we not playing. Not playing. Yeah.
แหมเกมพรุ่งนี้ครับค่อนข้างน่าสนใจเลยครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในวันอาทิตย์กันตั้งแต่เก้าโมงเลยครับเปิดเกมคือบอลเลอร์เจอกับแบงคอกบีสครับคู่สิบเอ็ดโมงเป็นสยามไฟเออร์เจอกับสยาม